ในโลกนี้ไม่มีพุทธสุดโต่งตามที่มีพวกโจรมันพ่นน้ำลายเน่าๆหลอกสาวก เพราะโดยเนื้อแท้ของคำสอนพระพุทธศาสนาคือความสงบและสันติ และที่สุดของพระพุทธศาสนาคือการใช้ปัญญา สิ่งที่อยู่ใต้จิตสำนึกของมนุษย์ทุกคนคือการปกป้องตนเอง ปกป้องครอบครัวตนเอง ปกป้องมาตุภูมิตนเอง เมื่อบ้านเกิดเมืองนอนตนเองโดนต่างอารยธรรมรุกรานแล้วย่อมไม่นิ่งเฉย ทุกอย่างเมื่อไม่มีเหตุจะไม่มีผล หากชาวพุทธไม่โดนคุกคามและรุกรานพื้นที่ทางวัฒนธรรม แล้วก็จะไม่ออกมาเคลื่อนไหว และการเคลื่อนไหวของเราก็เป็นไปแบบสันติอหิงสา ไม่ใช้ความรุนแรง แต่ก็ยังมีพวกโจรออกมาบิดเบือนการเคลื่อนไหวของพวกเราว่าสร้างความแตกแยก ความอดทนของพวกเรามีจำกัดเช่นกัน ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะถึงเวลาไหนที่มันจะขาด ใช่ไหมคะพี่น้องทั้งหลาย